ครับจะอยากจะรบกวนถามว่าถ้าเกิดว่าลูกชายเนี่ยติดเกมมากฮะแล้วไม่สนใจเรียน จะมีวิธี อ่า ฝึกให้เขา แก้ปัญหาครับมีวินัยขึ้นแบ่งเวลาเล่นเกม
มีวินัยขึ้นอย่างไร
แล้วก็แบ่งเวลาอ่านหนังสือตั้งใจเรียนยังไงได้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณขอบคุณสำหรับคำถามครับ <laughs> ถามยิ่งกว่าถูกคนเนี่ยคำนี้ ผมติดเกมมากแต่ก่อนถ้าเกิดเคยอ่าน คอลัมน์แล้วแล้วจะรู้โอ้โหพูดมาเลยฮะอะไรผมเล่นมาหมดแล้วแต่ก่อนนะเล่นแบบเล่นเป็นบ้าจริงๆแล้วมันก็มีข้อดีของมันนะครับก็คือว่าฝึกในเรื่องการการวางแผนนี่ปลอบใจตัวเองหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ฝึกนะไม่ได้ปลอบผมเคยอ่านงานวิจัยครับฝึกในเรื่องการวางแผนการที่เราต้องคิดตรรกะว่าเอ๊ยยังไงยิ่งถ้าเกิดเป็นเกมดีๆอย่างมันจะมีเกมชื่อ Civilization ไม่ได้แนะนำให้ให้เล่นนะครับแต่ว่ามันจะมีเกมชื่อ Civilization เกี่ยวกับอารยธรรมของโลกก็จะมีมาหมดเลยว่ามนุษย์ต้องมายังไงวิวัฒนาการสร้างเมืองอะไรคือแค่เราจะบอกว่าเกมไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีในตัวของมันแต่ว่าอย่างที่คุณพ่อบอกก็คือว่ามันจะต้องมี limit ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยผมเนี่ยมองว่าการเล่นเกมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการผ่อนคลายที่ดีแต่ว่าเท่าที่ผมอ่านมาเรื่องหนังสือที่เขาเลี้ยงเด็กหรือว่าตอนนั้นต้องเรียน Child Psychology ด้วยคือจิตวิทยาเด็กเนี่ยเด็กเขาไม่ต้องการอะไรหรอกครับแต่ว่าเขาเล่นเกมเขาต้องการรางวัล เขาต้องการความสุขทีนี้เนี่ยกูว่าเนี่ยคุณพ่อน่าจะแบ่งเวลาให้กับคุณลูกว่าถ้าเกิดเขาเล่นเท่านี้เนี่ยเขาจะได้อะไรนะครับโทษนะครับถ้าเกิดไม่ใช่เขาเล่นถ้าเกิดเขาอ่านหนังสือเท่านี้ถ้าเกิดเขาทบทวนถ้าเกิดเขาทำบทเรียนเท่านี้เนี่ยเขาจะได้อะไรเพราะว่าเคยอ่านเรื่อง Marshmallow หรือเปล่าไม่รู้อ่า Marshmallow ซี อี โอ ครับผมเคยเขียนเย่เย่ <laughs> คือผมเขียนไว้ว่าถ้าอ่านรายละเอียดก็ผมจำไม่ได้อยู่ฉบับอะไรแต่ผมเขียนว่าคนเราไม่ได้ต้องการอะไรเลยครับเราทำสิ่งสิ่งหนึ่งเพราะว่าด้วยความสมัครใจนะเพราะเราต้องการรางวัลบางอย่างที่มีความสุขต่อชีวิตอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพ่อลองเซตอ่าลองแยกรางวัลให้กับคุณลูกครับไม่ใช่ว่าทุกเวลาเป็นรางวัลในการเล่นเกมแต่บอกว่าว่าถ้าเกิดเขายอมอ่านหนังสือสองชั่วโมงคุณพ่อจะซื้อเกมใหม่ให้หรือว่าถ้าเกิดเขายอมอ่านหนังสือสามชั่วโมงหรือว่าทำได้ดีกว่านั้นหรือได้เกรดดีมาอันนี้คุณแม่ใช้กับผมถ้าได้เกรดดีมาให้รางวัล พ่อผมให้เกมครับตอนเด็กๆจำได้เลยเกมแรกที่ได้คือ Stronghold เกมสร้างปราสาทโหหนุกเป็นบ้าเลยพ่อบอกว่าเออเนี่ยลูกทำเกรดให้มันได้ A นะให้มันได้ straight A ให้มันได้ A เยอะๆนะ Stronghold นะพ่อจะซื้อให้เพราะมันแพงเหมือนกันนะครับผมก็ Stronghold อยู่ตรงหน้าไม่ได้แล้วต้องอ่านแล้วล่ะอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเก็บรางวัลไว้ก่อนไงครับเรารอไงเรารอพอวันที่เราได้จริงๆเราได้ Stronghold หลังจากนั้นผมรู้เลยว่ารางวัลต้องทำอะไรถึงจะได้มาไม่ใช่ได้มาเลยเนี่ยครับ
ค่ะเดี๋ยวขอขอเสริมอีกนิดนึงแล้วกันเป็นวิธีที่พี่เลิกเกมได้เพราะเมื่อก่อนพี่ก็ติดเกมเหมือนกันไปอ่านเจอคอลัมน์ของคุณหนูดีในคอลัมน์วิทยาวิทยาศาสตร์ความสุขของหนังสือพิมพ์ Post Today นะคะของคุณหนูดีวริษาเรสที่เขาก็เขียนในซีเคทด้วยเหมือนกันอ๋อตอนนั้นก็ติดเกมแต่ก็มันเลิกไม่ได้รู้ว่าไม่ดีแล้วเลิกไม่ได้เหมือนคนเสพยาเลยแล้วพอดีไปอ่านเจอเขาบอกว่าจริงๆแล้วในเวลาที่เราเล่นเกมสมองทำงานเหมือนเสพเฮโรอีนเป๊ะๆอืมเขาเรียกอะไร basal ganglia อะไรสักอย่างใช่ไหม
Basal ganglia
เออนั่นแหละนั่นแหละคือตอนนั้นนะตอนนั้นสมองทำงานเหมือนเสพยาเพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมคนที่แบบไปห้ามคนที่เล่นเกมกำลังติดอะสมมติไปดึงปลั๊กเขาเลยเนี่ยเขาสามารถฆ่าเราให้ตายได้เพราะสมองทำงานเหมือนเสพยาเปรียบเลยพอรู้วิ ด้วยความกลัวยาเสพติดไงคะวิไม่จับเลยค่ะทีนี้กลัวแบบเกมคือยาเสพติดน้ำอัดลมคือยาเสพติดคือทุกครั้งไปผูกมันกับยาเสพติดยาเสพติดยาเสพติดแล้วก็เลิกได้เลยก็ลองลองบอกน้องก็ได้นะคะเกี่ยวกับว่าเออสมองมันทำงานนี่คือมันเสพยานะ